ก็ตอนนั้นผมคัดไทยคม รุ่นอายุไม่เกิน18ตอนนั้นผม14ปีครับผมคัดติด ไปรอบประเทศครับ แล้วก็มีพวกโค้ชในไทยคมครับบอกว่าให้ย้ายไปอยู่จากนั้นมาผมก็ไปอยู่สุพรรณ ยาวแล้วก็จนม.3 ครับ แล้วก็ย้ายออกมาอยู่โรงเรียนแถวบ้าน ประมาณสักเดือน2เดือนครับแล้วก็แบงคอกเปิดคัด15ปีผมก็มาคัดเริ่มจากพวกคัด basic พวกทักษะการเลี้ยงบอลเดาะบอล ยิงประตูแล้วก็การครอสบอลอะไรอย่างเงี้ยครับสุดท้ายก็ลงทีมติดครับคัดติดประมาณ30คนครับ แล้วก็เขาก็มาคัดซ้อมอีกครับต้องเข้ามาซ้อมด้วยกัน ที่ลาซานครับตอนแรกเขารับน่าจะประมาณ30คนก่อนครับแล้วก็เขาเข้าไปซ้อมด้วยกันอีกทีหนึ่งครับแล้วก็คัดอีกทีหนึ่งเหลือประมาณ23-25 คนเนี่ยประมาณนั้น ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้อยู่กับสโมสรระดับต้นๆของประเทศ